เป็นไงคะ
ค่ะก็ แอนก็ชอบเรื่องของวงการอยู่แล้วนะคะแล้วบังเอิญก็ได้มารู้จักน้าอู๋แล้วก็รู้จักกับพี่บอมแล้วพี่บอมก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ค่ะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นของวัยรุ่นเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอฟังแล้วก็รู้สึกสนุกแล้วก็เป็นคนชอบเรื่องแบบนี้อยู่แล้วแล้วเรื่องที่มันเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นจริงอะไรแบบนี้ค่ะเพราะคิดว่าถ้าเราได้เอากลับมาถ่ายทอดให้เด็กรุ่นใหม่ได้ดูเนี่ยมันก็จะเห็นถึงภาพของวัยรุ่นสมัยก่อนว่าเขาเป็นแบบไหน แล้วก็เรื่องของความรุนแรงที่มันสามารถที่จะปรับกลับมาเป็นเพื่อนกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยิ่งรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้น่าสนใจค่ะ
แล้วมีส่วนร่วมอะไรกับทางภาพยนตร์บ้างอะคะนอกจากว่าเป็นสปอนเซอร์
ส่วนร่วมเหรอคะ ก็เอาลูกชายมาร่วมค่ะ <laughs> ตัวเองไม่ได้ร่วมอะไรเยอะค่ะมีให้ลูกชายมาร่วมสองคนค่ะ
เป็นไงบ้างคะดูได้นำมาเข้าวงการด้วย
ก็เห็นเขาสนุกค่ะสนุกแล้วก็มีความสุขกับการที่ได้มาเล่นแล้วก็มีการกลับไปถามว่ามามีเรื่องนี้เด็กวัยรุ่นสมัยก่อนเขาเป็นกันอย่างนี้จริงๆเหรอเชยเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นความเชยที่แบบตอนนั้นมันทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้มีการพูดคุยกันค่ะก็ดีค่ะทำให้ความสัมพันธ์กับแม่ลูกมีอะไรพูดคุยกันมากขึ้นค่ะ
ค่ะ พี่บอมนะคะ
ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้
ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จริงๆก็ ไม่เคยคิดว่าจะได้รีเมคหนังตัวเองอะไรเงี้ยปกติตอนทำเมืองกูเพื่อนกันจนวันตายก็แบบว่าตอนที่มาริโอเล่นก็คิดว่ามันก็คงทำภาคเดียวแล้วก็จบไปเลยอะไรเงี้ยทีนี้ก็พอดีมีจังหวะได้มาเจอคุณอู๋แล้วก็เนี่ยฮะแล้วก็พอมาเจอคุณแอนก็ตอนแรกก็คุยกันเรื่องอื่นๆนะคุยกันเรื่องหนังเรื่องอื่นก็คือแนะนำคุณแอนว่าเนี่ยถ้าชอบวงการบันเทิงมันมีหนังเรื่องแบบนี้มีนะทำอยู่ในกระแสแล้วคุยไปคุยมาคุณแอนก็ถามว่าแล้วเคยทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าผมเคยทำเมืองกูได้ไปฉายเทศกาลหนังเซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ยได้ฉายเทศกาลหนังที่นานาชาติที่หัวหินอะไรก็เล่าให้ฟัง คุณแอนบอกนั้นก็ทำเรื่องนี้นี่ผมเอ้า ได้ผมรีเมคหนังตัวเองอะไรเงี้ยมันก็ก็ดีแต่ว่าผมก็รู้สึก ดีอย่างตรงที่แบบว่าผมอยากทำเป็นพีเรียดในยุค 80 แล้วแต่ว่าพอทำเป็นพีเรียดเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูงนะแต่ว่ามันก็ดีกับการที่แบบว่าพอทำแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้ remind ได้เห็นถึงแฟชั่นในยุคนั้นว่า 80 เขาแต่งตัวยังไงเขามีความเป็นบูติกเขาผูกผมก็ต้องหน้าผู้หญิงต้องหน้าม้านะ 90% ต้องหน้าม้าหมดอะไรเงี้ยผู้ชายต้องใส่เสื้อยาวข้างสั้นข้างอะไรเงี้ยอีกสั้นก็ต้องอีกข้างก็ต้องยัดไปในกางเกงอีกข้างก็ห้อยออกมาอะไรเงี้ยผมก็ต้องเป๋สั้นข้างยาวข้างอะไรเงี้ยถ้ามีใครเกิดทันอายุ 80 นะได้ยินเพลงอากาดูมาคนก็จะรู้ละมีลานสเก็ตเพลงเราต้องเต้นแบบนี้มันจะมีเต้นท่าเหมือนกันนะอะไรเงี้ยวัยรุ่นสมัยก่อนนะเด็กสมัยนี้ไม่เคยเห็นที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของความเป็นเพื่อนนะสมัยนี้วัยรุ่นนะเวลาทะเลาะกันตีกันนะจะเอากันถึงตายเลยแต่ว่าจริงๆแล้วในสมัยก่อนเนี่ยวัยรุ่นเนี่ย มันก็มีอะดรีนาลีนของความเป็นเลือดร้อนนะแต่ว่าเวลาเขาทะเลาะกันแล้วเนี่ยเขาก็ยอมคือสู้กันแค่แพ้ชนะแล้วก็สามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ผมอยากจะสื่อตรงนี้ให้เห็นว่าจริงๆทุกคนอ่ะ คือตอนเป็นวัยรุ่นอ่ะทุกคนอาจจะมีความ ก้าวร้าวเลือดร้อนมีความเดือดในตัวเองมีความห้าวในตัวเองแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะผ่านมันไปได้เพียงแต่ว่าถ้าเราเลือกคบเพื่อนที่ดีอะไรเงี้ยครับรู้จักใช้สติในการที่จะผ่านวัยนี้ไปด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับ
มีการรีเมคหนังตัวเองเนี่ย มันกดดันหรือแบบมันเครียดอะไรยังไงบ้างไหม
กดดันครับ <laughs> เพราะตอนมึงกูเนี่ยกระแสดีมากอะไรเงี้ยได้มันไปไกลแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มาริโอก็เล่นไว้ดีมากอะไรเงี้ยกดดันผมด้วยกดดันน้องริวด้วยอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าเอางี้ริวไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไปคิดว่าแบบว่าจะต้องเล่นให้เหมือนมาริโออะไรเงี้ยเราคือเราเป็นตัวตนของเราเราเป็นกันในแบบที่เป็นเราเป็นกันที่เด็กกว่าอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเราก็คือแรงกดดันก็ดีทำให้เราทำการบ้านเยอะมากขึ้น research มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
จะมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาและบทบาทอะไรเพิ่มเติมไหม
เปลี่ยนแปลงเนื้อหาส่วนใหญ่จริงๆแล้วถ้าใครเคยดูมึงกูภาคแรกเนี่ยก็จะมาดูเรื่องนี้ก็จะต่อติดเลยเพราะว่าตัวแสดงชื่อเดิมหมดฮะแล้วก็จริงๆตอนเป็นมึงกูเนี่ยเรื่องราวทุกคนที่เป็นตัวตนอ่ะมันมีตัวตนจริงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนที่เป็นมึงกูเนี่ยมันแตกต่างที่ไม่ 100% ตรงที่มันไม่ได้เป็นพีเรียดแต่เรื่องนี้ทุกเรื่องทุกราวเนี่ยมันจะประมาณไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นการใช้ชีวิตเสื้อผ้าแล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันจะ 90% เลยฮะมันจะใกล้เคียงจริงมากที่สุดเลย 90-99%
แล้วอย่างการคัดเลือกนักแสดงอะนักแสดงนำทุกคน
การคัดเลือกนักแสดงหมายถึงไงนะฮะ
ก็คือพี่เลือกยังไงคะทำไมถึงแบบต้องมาลงตัวที่สี่คนนี้
ก็จริงๆก็ค่อนข้างสกรีนกันเยอะมากเลยอย่างตัว อย่างตัวกันเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์หนึ่งต้องหล่อดูแบบ เป็นผู้ดีเพราะตัวจริงเขาแบบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นไฮโซทางเชียงใหม่อะไรเงี้ยก็ต้องมีดูน้องหลิวก็ดูดีนะเขาก็ดูแบบดูดีเป็นผู้ชายที่น่ารักมีเสน่ห์เวลายิ้มคืออยู่กับแฟนอยู่กับผู้หญิงน่ารักแต่เวลาอยู่กับเพื่อนเวลามีเรื่องก็ห้าวได้ก็ตาก็เอาเรื่องอยู่อะไรเงี้ยก็น่าดูแล้วแบบหลิวใช่แล้วก็ส่วนของแน็กชาลีเนี่ย จริงๆตอนแรกเนี่ย ผมเนี่ยยังไม่ได้คิดถึงแน็กเลยนะผมก็อยากได้ตัว หัวหน้าแก๊งไนท์บาซ่าเป็นมาเล่นเป็นพี่เปายิปซีเนี่ยก็คือแบบว่าแบบอยากได้ที่ดูแบบห้าวๆเกเรเกเรหน่อยก็ตอนแรก cast เยอะมากเลย ออกไปทางแบบตัวร้ายแบบสไตล์เกาหลีอะไรเงี้ยแต่พอดีผมไปดู Ten Fight Ten แล้วก็ไปดูแล้วก็มีแน็กชาลีเขาสัมภาษณ์บอกว่าเนี่ยเขาไม่ใช่กุ้งฝอยนะเป็นพญากุ้งอะไรเงี้ยผมก็เฮ้ยนี่แหละเปายิปซีของผมมันต้องติงต้องมันต้องตลกมันต้องกวนตีนมันต้องแบบโมโหเวลาโมโหก็คือพูดง่ายๆเป็นไบโพล่าคือแบบคนดูแล้วเกลียดไม่ได้อะคือแบบว่าเวลาจะแบบบทที่จะร้ายก็ร้ายเลยบทที่จะดีก็ดีเลยแบบอยู่ดีแบบอยากจะเป็นคนดีขึ้นมาเดินไปเตะถังขยะเงี้ยลูกน้องแบบเฮ้ยโวยวายใครมาเอาถังขยะมาวางไว้ตรงข้างหน้ามาขัดขวางทางอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเปายิปซีก้มลงเก็บครับเก็บขยะลูกน้องงงอะไรเงี้ยคือผมว่าเนี่ยคือตัวตนของแน็กผมอยากได้ตัวตนแล้วแน็กก็ไม่เคยเล่นบทประมาณด้วยเกเรเกเรแบบอย่างเงี้ยไม่เคยเล่นครับหนักๆ
อย่างน้องมิยากับ น้องเนยต่อ
คือมีย่าเนี่ยโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากจริงๆอะผมรู้สึกว่าผมอยากได้ตัวนางเอกเนี่ยจะต้องเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างดูแล้วหยิ่ง แล้วก็หน้าต้องเท่ดูแบบ ดูมีสไตล์อ่ะไม่ใช่แบบนางเอกแบบทั่วๆไปที่เราเห็นกันเยอะๆแบบในสมัยเนี้ยผมก็เลยมองว่าพี่ย่าเนี่ยเป็นคนที่มี character และอย่างหนึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวเขาตัวพ่อเขาพี่พีทเนี่ยก็เป็นไอดอลในสมัยยุค 80 90 แล้วผมก็รู้สึกว่าตัวพี่ย่าเนี่ยในยุคนี้ก็น่าจะเป็นไอดอลในยุคนี้ได้อย่างเงี้ยก็เลยอยากได้น้องมาเลยแล้วน้องก็ทำได้ดีและอย่าง ก็โชคดีที่เลือกน้องเขาเพราะว่าน้องเขาแบบเล่นสเก็ตได้แล้วก็มีความสามารถรอบตัวเยอะเต้นอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างยายไหมอะคะมาเป็น
ยายไหม <laughs> ยายไหมเนี่ยคือจริงๆเราทำงานกับยายไหมมาเยอะแล้วตั้งแต่ตอนน้องยังเล็กๆเลยก็น้องก็มาเล่นหลอนเดอะซีรีส์ให้คือชอบยายไหมตรงที่เขาเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์เกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยแล้วผมก็เชื่อว่ารู้สึกว่ายายไหมเนี่ยเป็นผู้หญิงที่รักคือยายไหมเนี่ยมาเล่นเป็นเนมก็คือตอนภาคที่แล้วคือโมมนชนกเล่นอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ตัวเล็กๆเหมือนกันดูแบบว่ามีแอบกวนๆหน่อยน่ารัก กวนตีนได้อะไรเงี้ยก็แบบว่า เกเรได้แต่บทจะหวานก็หวานได้อะไรที่เอาแต่ใจตัวเองผมว่าก็ตรงกับยายไหมอยู่ครับ
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้ก็คือเรียกว่าทุ่มทุนค่อนข้างเยอะสูงกว่าหนังเรื่องอื่นๆเลย
เยอะไปครับคุณแอน
เยอะ
ก็เยอะเหมือนกันค่ะเพราะอย่างที่พี่บอมบอกว่าเนื่องจากมันเป็นหนังพีเรียดนะคะก็ต้องลงทุนหน่อยแล้ว ถ้าเราไม่ลงทุนหนังเราก็น่าจะออกมาไม่ดีอะค่ะอันนี้ก็มั่นใจได้เลยค่ะว่า ดีสมราคาค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
หนูมีฝากอะไรในนี้ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วผมอ่ะเป็นแฟนของมึงกูเหมือนกันจนวันตายมาตั้งนานแล้วล่ะฮะครั้งแรกที่ผมดูเรื่องดูรอบแรกอ่ะผมต้องกลับไปดูอีก5 ครั้ง แล้วก็เลยมีความฝังใจกับหนังเรื่องนี้พอเสร็จปั๊บเนี่ยผมกับพี่บอมเนี่ยได้รู้จักกันมานานแล้วล่ะฮะแล้วก็ได้มานั่งคุยกับว่าทีก็คุณแอน แล้วผมก็รู้จักกับคุณแอนก็เลยแบบนำเสนอเรื่องนี้ให้คุณยังไม่ใช่เรื่องนี้ก่อนนำเสนอเรื่องการที่จะสร้างหนังอะไรต่างๆสุดท้ายคุณแอนมาชอบเรื่องนี้ผมก็เลยแบบตัวเองอะชอบอยู่แล้วแล้วก็อยากดูไอ้เรื่องที่มันเริ่มต้นจากตรงเนี้ยที่พี่บอมเขาเป็นคนเขียนอะไรพวกเนี้ยนะผมก็เลยแบบ มันโดนอ่ะ ก็อยากฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะให้มาติดตามดูเพราะว่าเรื่องนี้ได้อะไรหลายๆอย่างครบรสครับ
สุดท้ายค่ะอยากพี่บอมด้วยค่ะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นิดนึงจะได้ชมกันอะไรยังไงเมื่อไหร่
ก็จริงๆเรา plan ไว้ประมาณปลายปีนะหรืออาจจะแบบถ้าเกิดเดี๋ยวดูช่วงจังหวะก่อนว่ามันสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงในเรื่องของโควิดหรือของอะไรต่ออะไรอ่ะแต่เราก็คิดว่าน่าจะอย่างช้าสุดก็ไม่น่าจะเกินประมาณเมษาปีหน้าแต่ว่าก็เดี๋ยวดูไทม์ไลน์เดี๋ยว timing คุยกับทางด้าน PR ทางด้านทีมก่อนว่าจะควรจะออกประมาณไหนนี้ก็ฝากเรื่องนี้ไว้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นภาพยนตร์ที่ ดูได้ทั้งวัยรุ่นนะฮะแล้วก็ดูได้ทั้งคนที่อยู่ใน 40-50 up เนี่ยก็จะได้มาเห็นตัวเองมัน remind ว่าตัวเองในชีวิตเราตอนสมัยนั้นนะเราไม่เคยเห็นแล้วลานสเก็ตมันจะเป็นเราไปดูแล้วเรามีความสุขนะที่เราเคยอยู่กับมันเราเคยฟังเพลงอากาดูแล้วเคยเต้นกับมันเราเคยฟังใจสยิวนะเราเคยแต่งตัวบูติกเราเคยใส่แพ็กซิโนเราเคยใส่โดมอนเราเคยฟังซาเบ้ากับเพื่อนอะไรเงี้ยเราเคยนั่งเล่นโดมิโนด้วยกันซึ่งเด็กสมัยนี้ไม่เคยเล่นแล้วเขาจะไปอยู่ที่คอมที่เกมอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยผมว่าทั้งผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อแม่กับลูกเนี่ยไปดูด้วยกันได้และคุยกันได้คือเขาไปดูหนังแล้วจะมีเรื่องคุยอีกเยอะเลยครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ครับ